สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน อีกเรื่องหนึ่งครับที่รายการสองยาม นำมาจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว เมตตาบารมีแห่งหลวงพ่อเดิม โดยไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม ทุกครั้งที่ไพฑูรย์เอ่ยถึงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครั้งใด เขาจะต้องยกมือพนมปลายนิ้วจรดหน้าผาก เอ่ยด้วยความระมัดระวัง เพราะไพฑูรย์ย้ำว่านับถือเหมือนเป็นพ่อบังเกิดเกล้า นอกเหนือไปจากพ่อผู้ให้กำเนิดตนเองขึ้นมาบนโลกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของประดิษฐ์ลิ้มประยูร พนักงานรถไฟผู้เป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกับไพฑูรย์แต่เป็นรุ่นน้องของไพฑูรย์ขณะที่ไพฑูรย์ต้องเข้าออกบางขวางประดิษฐ์ขับรถไฟและผู้จัดงานฉลองอายุหลวงพ่อเดิมและหล่อรูปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ออกแบบสร้างเหรียญรุ่นสองทำบุญอายุและหล่อรูป ไพฑูรย์เคยพบกับประดิษฐ์ลิ้มประยูรต่อหน้าหลวงพ่อเดิมครั้งหนึ่ง หลวงพ่อเดิมได้แนะนำให้รู้จักกันเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ได้พบกันในฐานะศิษย์ร่วมอาจารย์ ประดิษฐ์ร่วมเป็นเสรีไทยกับเขาด้วยเลือดรักชาติเต็มเปี่ยมจนสงครามสงบเขาก็ยังคงขับรถไฟ แต่นับว่าโชคร้ายรถไฟที่เขาขับมีผู้เอาฝิ่นใส่เข่งขึ้นรถตู้บรรทุกมาจนถึงหัวลำโพง ถูกจับแต่ไม่ปรากฏเจ้าของ จะด้วยเหตุใดไม่รู้ประดิษฐ์ลิ้มประยูรถูกจับกุมด้วยข้อหาค้าฝิ่น แต่ประดิษฐ์สู้ยิบตาไม่ยอมตกเป็นแพะเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา จึงถูกขังที่เรือนจำคลองเปรมเก่า ที่ปัจจุบันถูกรื้อทำสวนสาธารณะ แต่คงรูปกำแพงด้านหน้าเอาไว้เป็นอนุสรณ์ ไพฑูรย์เล่าว่าฝิ่นของกลางที่ถูกจับได้ถูกเล่นแร่แปรธาตุกลายเป็นส้มมะขามเปียกแทน ส่วนฝิ่นกลายเป็นเงินเข้าไปสู่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งเพื่อเป็นทุนในการเลือกตั้งที่เมื่อผลการเลือกตั้งออกมามีการโกงอย่างที่เรียกว่าหน้าด้านมีทั้งพลร่มคือเวียนเทียนลงคะแนน ไพ่ไฟ คือเอาบัตรที่กาแล้วแอบยัดใส่ในตู้ลงคะแนนผีหลอกกลางวันมีการขนคนมาเอาชื่อย้ายเข้ามายัดในเขตเลือกตั้ง ซื้อคะแนน พรรครัฐบาลชนะขาด มีการเดินขบวนของนิสิตนักศึกษาประชาชนเพื่อคัดค้านซึ่งตอนนั้นไพฑูรย์อยู่ในคุก ขบวนประท้วงเดินมาจนถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์ก็เจอแนวต้านของทหารมิให้เคลื่อนที่ไปลานพระบรมรูปทรงม้า โดยมีนายทหารคนหนึ่งที่ต่อมาได้รับฉายาว่าวีรบุรุษมัคควาน ออกมายืนพูดขอร้องประชาชนให้หยุดและสลายตัวไปก่อนและได้ทิ้งท้ายไว้ว่า พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ นายทหารผู้นั้นต่อมาได้ทำการปฏิวัติรัฐประหาร ล้มรัฐบาลภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่หนุนหลังโดยพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์และกองทัพตำรวจที่เรียกว่าสิงห์เชิดดำ จอมพลป.หนีออกนอกประเทศไล่เลี่ยกับพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์นายทหารผู้นั้นต่อมาได้เลื่อนยศเป็นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ที่มีประโยคที่ติดหูผู้ฟังอยู่เสมอนั่นคือข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวประดิษฐ์หมดเงินสู้คดี ทางเดียวที่เหลืออยู่คือหาเงินมาสู้คดีด้วยการเขียนจดหมายให้ภรรยาไปกราบแทบเท้าหลวงพ่อเดิม ขออนุญาตสร้างรูปหล่อบูชาหาเงินมาสู้คดีกรรมการวัดค้านแต่หลวงพ่อเดิมอนุญาตเพราะท่านญาณอย่างรู้ได้ว่าศิษย์รักของท่านถูกใส่ความ รูปหล่อรุ่นนี้รู้จักกันในนามรุ่นประดิษฐ์ลิ้มประยูร ออกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้เงินมาสู้คดีจนศาลยกฟ้องในที่สุด ประดิษฐ์ลิ้มประยูรใช้ชีวิตบั้นปลายที่จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันถึงแก่กรรมไปแล้วไพฑูรย์บอกว่านี่คือความรักความเมตตาที่หลวงพ่อเดิมมีต่อลูกศิษย์ทุกคน ไพฑูรย์เป็นศิษย์เป็นอาชญากร ในสายตาของตำรวจและคนทั่วไปคือคนชั่ว แต่ในสายตาของหลวงพ่อเดิมก็คือศิษย์ของหลวงพ่อ ในตอนที่หลวงพ่อเดิมมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ไพฑูรย์อยู่ในบางขวางเป็นนักโทษชั้นดีผู้ช่วยผู้คุมมิอาจไปร่วมงานได้ ได้แต่ก้มลงกราบหันหน้าไปทางทิศเหนืออันเป็นที่ตั้งของวัดหนองโพเท่านั้น เมื่อได้รับพระราชทานอภัยโทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้เดินทางไปกราบรูปหล่อหลวงพ่อเดิม หูยังได้ยินเสียงปืนที่ปะทะกับตำรวจขณะไปร่วมงานหล่อรูปหลวงพ่อเดิมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ดังก้องอยู่ในความทรงจำ คุณพระกล้ากลางสมรตอนนั้นปลดเกษียณแล้วแต่ไพฑูรย์ไม่ได้ไปพบเพราะถือว่าทุกอย่างจบกันไปแล้ว สำหรับคุณพระกล้ากลางสมรนั้นท่านเป็นมือปราบ ส่วนไพฑูรย์เป็นอาชญากร เส้นทางเดินคนละทาง คุณพระกล้าต้องปราบเสือร้ายเยี่ยงไพฑูรย์ ไพฑูรย์ก็ต้องหนีให้พ้นแม้เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันก็ตามที ไพฑูรย์ได้เล่าถึงการไปนมัสการหลวงพ่อโชติวัดตโนอยู่แถบบางแวกภาษีเจริญตอนที่ไพฑูรย์ไปนมัสการนั้นไปกับเจ้าอำไพเพราะเจ้าอำไพเป็นคนบางแวกและเป็นศิษย์หลวงพ่อโชติ หลวงพ่อโชตินั้นอดีตท่านเป็นเสือร้ายที่ทางการต้องการตัว หลวงพ่อโชติกับหลวงพ่อศิลป์สมัยก่อนเป็นสหายสนิทกันบุกป่าฝ่าหนามหนีการจับกุม จนในที่สุดก็เห็นว่าควรจะบวชเพื่อรักษาศีลภาวนาและออกธุดงค์ไปตามป่าตามเขา จนในที่สุดเมื่อคดีหมดอายุความแล้วหลวงพ่อโชติได้รับนิมนต์เป็นเจ้าอาวาสอีกวัดหนึ่งหลวงพ่อโชติท่านเก่งเรื่องเชือกคาด เพราะท่านได้เรียนวิชานี้มาจากหลวงพ่อชมวัดสิงห์จังหวัดเพชรบุรี ถักแบบที่เรียกว่าลายกระดูกงูหัวเป็นลูกตะกร้อ ทำจากผ้าขาวที่นำไปคลุมโลงศพคนตายโหงแล้วพลีมาฉีกเป็นเส้นเล็กๆลงอักขระทุกเส้น นำมาถักเป็นเชือกคาด เรื่องคงกระพันและมหาอุดเป็นยอด ป้องกันอสรพิษก็เยี่ยมนักทีเดียวเชียว ไพฑูรย์ว่าเคยทดลองยิงเชือกคาดที่เอวของเจ้าอำไพปรากฏว่าปืนไม่ลั่นพอเอากระสุนใส่เข้าไปใหม่หันปากกระบอกขึ้นฟ้าเหนี่ยวไกกระสุนลั่นตูมสนั่น ไพฑูรย์บอกว่าหลายครั้งที่ร่วมผจญภัยด้วยกันเชือกคาดหลวงพ่อโชติที่เอวเจ้าอำไพคุ้มชีวิตไว้ได้ ถูกยิงกลิ้งทูดแต่ไม่เป็นอันตราย เป็นเพียงรอยช้ำบริเวณที่ถูกยิงเท่านั้น ตอนที่ไปหาหลวงพ่อโชติท่านเมตตาจะทำให้ไพฑูรย์แต่ต้องรอไพฑูรย์มิอาจรอได้จึงไม่ได้เชือกคาดวัตโน ออกจากคุกแล้วไปหาท่านอีกปรากฏว่าหลวงพ่อโชติมรณภาพไปแล้วได้แต่กราบรูปหล่อของท่านพร้อมรำลึกถึงความหลังเท่านั้น เพราะตอนนั้นเจ้าอำไพก็เพิ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ไพฑูรย์เล่าว่ามีเกจิอาจารย์อีกหลายรูปที่เป็นเสือกลับใจมาบวช หนึ่งในจำนวนนั้นคือหลวงพ่อทองสุข วัดโตนหลวงท่านเป็นอดีตเสือร้ายที่ได้ประวารณาตนกลางป่าว่าหากรอดชีวิตไปได้จะบวชตลอดชีวิต ท่านเล่าให้ไพฑูรย์ฟังเมื่อครั้งไปนมัสการ ว่าหากรอดชีวิตจากไข้ป่าได้จะบวชตลอดชีวิต ท่านดันด้นออกจากป่ามาสลบอยู่ที่ป่าช้าท้ายวัดบางวันทองสมุทรสงคราม หลวงพ่อตาดวัดบางวันทองมาพบเข้าได้ให้ชาวบ้านหามไปรักษาที่วัดจนรอดตายมาได้ หลวงพ่อทองสุขได้เล่าความจริงให้ฟัง หลวงพ่อตาดวัดบางวันทองจึงนำไปบวชอีกวัดหนึ่งแล้วขึ้นกรรมฐานและธุดงควัตรให้ออกธุดงค์ไปจนกว่าจะหมดกรรมคือสิ้นอายุความ หลวงพ่อทองสุขแบกกลดธุดงค์มาถึงวัดตโนดหลวงได้ปักกลดอยู่ท้ายวัดชาวบ้านพอใจในสมณะสารูปจึงนิมนต์ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดตโนดหลวง ท่านมีวิชาลงกระหม่อมด้วยขมิ้นชันเหลาปลายเป็นยันครู ได้รับการครอบมาจากหลวงพ่อตาดอุปัชฌาย์ของท่าน หากมีลูกแรกเป็นชายยันนั้นจะปรากฏอยู่บนกระหม่อมเห็นได้ชัดก่อนจะเลือนหายไปเมื่ออายุสามขวบ เมื่อไพฑูรย์ไปนมัสการท่านนั้นหลวงพ่อทองสุขท่านได้เมตตาให้เขาไปนมัสการ ครั้นเมื่อจะลงกระหม่อมท่านไม่ลงให้ท่านบอกกับไพฑูรย์ว่าไม่ต้องลงซ้ำหรอกโยมท่านผู้ลงกระหม่อมให้โยมเป็นผู้แก่กล้าในวิชายิ่งนักถึงแม้อาตมาจะลงซ้ำไปก็ไม่เหนือไปกว่านั้นแล้วโยมนี่ดาวโจรคอยประคับประคองชีวิตนี้อยู่ไม่สุขแต่ตอนนี้หากจะเดินทางให้ขึ้นเหนือเถิดท่านเพียงแต่เป่าศีรษะให้เท่านั้น ไพฑูรย์นมัสการลาหลวงพ่อทองสุขกลับไปชะอำเพื่อพักผ่อนรอเวลากลับหัวหินเพื่อหนีลงใต้แต่เปลี่ยนใจเมื่อหลวงพ่อทองสุขทักให้ขึ้นเหนือ ไพฑูรย์ว่ามันน่าขนลุกตำรวจกองปราบกับกองเมืองได้กลิ่นไพฑูรย์บุกเข้าชาร์จแต่ไม่พบตัวไพฑูรย์ หนังสือพิมพ์ลงข่าวตำรวจคว้าน้ำเหลวในการล่าตัวไพฑูรย์ที่ชะอำตามที่สายรายงาน ไพฑูรย์บอกว่าหากไม่ได้หลวงพ่อทองสุขทักให้ขึ้นเหนือคงถูกจับแน่นอน นับว่าหลวงพ่อทองสุขท่านมีญาณวิเศษที่ยังรู้เหตุการณ์ได้ล่วงหน้าเหมือนตาเห็น ทำให้ไพฑูรย์พ้นน้ำมือตำรวจไปได้อย่างหวุดหวิด ทั้งยังสามารถสัมผัสกับอาถรรพ์ที่หลวงพ่อเดิมได้ลงไว้บนกระหม่อมของไพฑูรย์ ไม่ลงซ้ำเพราะเคารพในอาวุโสและอำนาจแห่งพลังดังที่ไพฑูรย์ได้เล่ามาแล้วแต่ต้น ไพฑูรย์บอกว่าในโลกนี้มีพระเกจิอาจารย์เกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะสุดแต่ว่าใครจะได้เจอของจริงหรือราคาคุยเท่านั้น ไพฑูรย์ยังได้นำเอาคำปรารภของพระคุณเจ้า ท่านเจ้าคุณนรรัตนธรรมวิตโกวัดเทพศิรินทราวาสมาท่องให้ผู้เขียนฟังก่อนจะยุติการสนทนาเพราะต้องการเดินทางปั่นต้นฉบับที่สำนักพิมพ์อื่นว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ของพูดได้นั้นไม่จริง และนี่คืออีกช่วงหนึ่งของไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม ที่รายการสองยามนำมาจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว รายการสองยามขอขอบคุณผู้ที่เอ่ยนามรวมทั้งพระเกจิอาจารย์ในเรื่องนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกท่านที่ได้ให้กำลังใจมาโดยตลอด โชคดีมีความสุขทุกท่านขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีพระเกจิอาจารย์ทุกท่านคุ้มครองโชคดีสวัสดีครับ